ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เบรกที่สองของพวกเรานะคะสำหรับเบรกนี้แน่นอนว่าเราจะต้องมา
เล่นเกม
มาเกมนั่นเองเย้ บอกเลยว่าเกมของพวกเราในวันนี้ ชื่อเกมว่า เกมทายคำว่าเฮ้ย
ว่า
ค่ะ
เอาจริงเหรอคะ
โอเค ก็คือเราเนี่ยจะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ขออีกทีขออีกที
แบ่ง
ขอชื่อเกมอีกทีค่ะ
เกมทายคำว่าเฮ้ยนี่
อยู่ในก
โอเค
โวยวายมากงง
โอเค ก็คือสำหรับเกมนี้เนี่ยพวกเราจะแบ่งกันเป็นทั้งหมดสามทีม ทีมละสองคนนะคะ โดยที่แต่ละทีมเนี่ยก็จะมีคำถามทั้งหมดแปดคำ แล้วก็คำละสิบห้าวินาทีค่ะ ใช่ โดยที่เราจะมีคำใบ้ด้วยนะว่าจะเป็นกี่พยางค์อะไรอย่างนี้คำที่เราได้ ใช่ แล้วก็สองคนเนี่ยจะต้องช่วยเหลือกัน โดยที่จะแบ่งเป็นพี่ฟอร์กับชูเฮมใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เป็นซีตากับเจเจ แล้วก็
นี่
แองเจิลกับเหมยลี่นั่นเอง เย
นี่
เย้
้ ทุกคนพร้อมกันไหม
ต้องมาดวลกัน
พร้อมค่ะพร้อม
Yes
ค่ะ
พร้อมค่ะพร้อม
บอกเลยว่าพวกเราได้มีการแบบเตรียมการฝึกซ้อมมาอย่างมากๆมากมายใช่ปะทุกคน
จริงเหรอ
จริง
เออ
<laughs> อ๋อ
ไปถึงไปถึงฝึก
นิดนึงก็ได้
เกมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ฝึกมานานแล้วเนี่ยรอวันนี้เลย
เฮ้ยใช่เหรอเหมย
ฝึกมานาน
ว่าแล้วว่าแล้วก็คือเกมเราเนี่ยคือเราจะมีรูปขึ้นมาใช่ไหม
ใช่
แล้วมันก็จะเป็นสมมติว่าคำนี้มันมีสามพยางค์แล้วก็จะมีรูปขึ้นมาสมมติว่าเป็นรูป ใบไม้ ต้นไม้ แล้วก็เอ่อรูปแมวอะไรอย่างงี้มันก็จะเป็นจะเป็นคำว่าต้นไม้แมว <laughs> ที่แบบว่าเออแบบนี้แหละ
แล้ว
ตลกอ่ะต้นไม้แมว
แต่ว่าบอกเลยว่าหนูมั่นใจว่าเพื่อนๆของพวกเราทุกคนเนี่ยมีศักยภาพมากพอที่จะทายคำได้แน่นอน ใช่เพราะเกมนี้เนี่ยนอกจากเราจะต้องฉลาดแล้วเราจะต้องมีกลิ่นด้วยนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราคิดไม่ออกเราจะได้คำศัพท์ใหม่
โอ้โห
แล้วเราก็จะตราตรึง <laughs> เป็นที่ตราตรึงนะคะ
กลิ่นคืออะไรอะคะ
คือคืออะไร
พี่ฟ้ากลิ่นคืออะไรคะ
โอ้โห เจอ
พี่พอสู้ๆนะ
อ่ะเราไม่เราไม่ทำให้เสียเวลาดีกว่าเราจะมาเริ่มเล่นเกมกันเลยโดยที่คู่แรกที่จะส่งไปนั่นก็คือสีตากับน้องใจใจนั่นเอ
พื้นพื้นที่สมอง
โอ้ยทำไม
งเย้เย้เย
ขอโทษนะ
้
ไปมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
รู้สึกเป็นคนเดิมที่สิตาเราต้องสู้ไปด้วยกันค่ะ
แน่นอนเราเก่งเราชิลอยู่แล้วแบบ
จริงสิ
ม
ไม่อยากจะพู
ตาเล่น
า
ด
เกมเก่ง
เฮ้ยคำแรกคือพี่ม่อนเหรอเนี่ยโหยากอ่ะ
ว้า
เฮ้ยได้คะแนนแล้วเนี่ย โอเค
มาค่ะคำแรก
อ่าเราจะรอแป๊บนึงนะคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วทุกคน
ไปค่ะ
ลุย
โอเค รอก่อนก็ได้
รอก่อนดีกว่า เพราะว่าเราอยากจะคุยกันนิดนึง ใช่ <laughs> ว่าแบบเฮ้ยทำไม
ตื่นเต้นมาก
อะไรกันเนี่ย
พี่ม่อนไม่เคยยิ้ม ทุกคนสงสัยไหมทำไมพี่ม่อนไม่เคยยิ้ม
พี่ม่อนยิ้มหน่อย
เขาติด
ทำไมอ่ะ
ผิดด้านค่ะเขาติดผิดด้าน
จริงเหรอ
ตอนแรกมันต้องแบบบิดขึ้นนะเขาบิดลงไง
อันนี้เป็นเรื่องเบื้องหลังที่แบบแชมพูรู้มาเหรอ เฮ้ย
จริงๆแชมพูเป็นคนวาดเองพี่มอน
เขาทำอยู่แล้วมือไปโดน้
โอ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
มันเป็นอย่างนี้ค่ะ
จะบอกว่าพี่ม่อนของเรานี่คือแบบมีความแบบ represent วงเรามากเลยนะ อ่ะพร้อมแล้วมาเลยจ้า
ใช่ค่ะเอาเอาพร้อมแล้วเอาเอา oh my god oh my god
เล่นจัง
โอเคค่ะ
ลุยค่ะคำถามแรก
ลุยค่ะ
คำว่า
ทายสิ
ค่ะ
ไอซิ
ห้า
พยายาม
อะไรเอ่ย
พยางค์
เยอะไปเป้า
โอ้โห
ห้าพยางค์
ยาวนะ เฮ้ย โอ้โห
ไก่
บอกเลยนะคะ
อะไรอ่ะ
ไก่แก่อุ้มปลา
ไก่
เหมยรู้เหรอ
ไก่ไก่
เนี่ย
เหมยสุดยอด
ไก่ตายายไก่พ่อแม่
ข้ามได้ไหมข้ามได้ไหม
ไก่ปู่ลูกปลา
ห้า สี่
ไก่ปู่ลูกปลา
สาม
แม่ไก่
ไก่
สอง
ไก่เจอ
หนึ่ง
ไก่ยายอะไรแม่
หมด
แม่
ปลาช่อน
เวลา
ปลา
อะไรปลาช่อน
โอเคคำตอบค่ะ
ไก่ตายายแม่ปลาช่อน
ฮะ
ขอยืนยันคำตอบเลยค่ะ
อ่ะเจเจตอบเลย
ไก่ ไก่ ไก่ไก่แก่แม่ปลาช่อน
ไก่จ้า เฮ้ย เจเจ พี่ว่าได้ พี่ว่าได้สำหรับข้อนี้
คืออะไร
หัวใจ
ถูกต้อง
อ่ะ
เต้นรัว
ไหมคะ อ้าย
พี่งั้นเจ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 เล่นเลยเจเจเล่นเลยเดี๋ยวพี่ขิงให้
คืออะไร สุดยอด
เจเจบอกปลาช่อนคือ
เจเจมันคืออะไรอ่ะ
ปลาบู
สำหรับข้อนี้น้องๆก็ทายถูกกันไปนะสำหรับคู่เจเจกับชี่ตาได้ไปหนึ่งคะแนนแล้ว
มันคือไก่แล้วแก่อะ ใช
โอ้ my god
โอ้ my
มันแปลว่า
มันคืออะไร
god
อะไร
อ่ะมัน
ไปคำถามที่สองไหม
เหรอเจเจเออ
หนูหนูไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรเหมือนกันแต่หนูรู้แค่ว่ามันเป็นสำนวนที่หนูเคยเรียนหนูก็เลยจำได้
โอ้สุดยอดมาก
ใช่
อ่ะ
สุดปัง
ไปต่อ
ตื่นเต้นค่ะ
ไปต่อจ้ะ
พลอยไม่รู้แล้วเนี่ย
คำที่สองมาเลย
ต่อเลยค่ะ มา กี่พยางค์เอ่ย
อุ้ย
สามพยางค์โอ้
มีสามพยางค์
my god
โอ้ my god
ได้อยู่นะสามพยางค์
ถนน
เฮ้ย
ช้าง
ทางช้างเผือก
ถนนทางช้างเผือกเอ้ยถูกต้องทางช้างเผือกค่ะ ทางช้างเผือกค่ะ
โว้
เย
ว้เฮ้ยไม่ธรรมดานะคู่นี้
จะบอกว่า
ทาง
แน่นอน
หนู
ช้าง
พี่สิตาบอกหนูมาแล้วว่าเราจะเป็นผู้ชนะ Pop Up ทั้งปีนี้ค่ะ
ใช่เราจะยึดปีนี้
โอ้ ตอนแรกพี่นึกว่าถนนช้างม่อย
เราช้าง
โอเค
นึกว่าถนนช้างเผือก
คิดว่าเผือกเป็นบัวหิมะ
พี่ต่อแล้วนะ
โอเคมา
ไปต่อ
อ่ะมาสามพยางค์
คำต่อไปเลยคำที่สาม
แก้วหน้าม้า
แก้วหน้าม้า
เฮ้ย เฮ้ยคู่นี้ได้ไปถึงสามคะแนนติดๆเลยนะเนี่ยสุดยอดมาก
โหนี่มันแบบ
เห็นไหม
พี่
ช
เก่ง
แก้วพี่
ิวๆขอ
มาก
แก้ว
ยากกว่านี้ค่ะ
สุดยอดอ่ะ โอเคมาคำต่อไปเลยกันเถอะ
พี่แก้วสุดสวย
สี่พยางค์
อู้
คางคกขึ้นวอ
คางคกขึ้นวอเอ้ยถูกต้องคางคกขึ้นวอค่ะ
ว้าว เฮ้ย สุดยอดอะไม่
เย้
คางคกขึ้นวอแปล
ธรรมดาทางด้านสำนวน
อุ้ยพี่ตา
ว่าอะไรมีใคร
ไทย
เก่งอ่ะ
รู้เปล่า
เออหนูหนูก็จำไม่ได้
คางคกขึ้นวอ
ไม่แปลไม่รู้แปล
เหมือนกันอ่ะ
คางคกขึ้นวอแปลว่าอะไร
ว่าอะไรเหรอคะ
แบบว่าเหมือน เอ่อตัวเองแบบว่าอยากดี ดีดีกว่านี้อ่ะแบบที่ไม่ใช่ดีกว่านี้ยังไงอะแบบ ไม่รู้อะจำไม่ได้แต่ประมาณแบบประมาณนั้นแหละ
อ๋
เออเก่ง
อยากดีขึ้น
อ
มากเพราะพี่ก็ไม่รู้
มากแกมากเอา
จำไม่ได้
แต่จะบอกว่าคือตอนแรกอะที่หนูเห็นรูปแล้วหนูแบบเฮ้ยแบบเขาทำอะไรตรงเนี้ยหนวดเหรอหรือไงหรือเขา
เป็นว่าถูกแล้วกัน บริหารเหนียง
หรือว่าเป็นท่าแบบ
จะกลายเป็นสันกรามหรือเปล่า
เกยแบบถ่ายรูปแบบสวยๆอย่างนี้หรือเปล่า
พี่บอกแล้วว่าสิตาเล่นเกมเก่ง
โอ้
เออยอด
จริง
ใช่ใช่
ก็คือแบบ ไม่มีแพ้มาตอนนี้เราได้ทั้งหมดสี่คะแนนกันแล้วนะโหสุดยอดมาก
สี่คะแนนแล้ว
มาคำต่อไปกันเลยค่ะ
มา อะไรเอ่ยสามพยางค์
สามพยางค์ อุ้ย ฮะ
เสือตาจานแพตาจาน
อะไรคือ
ศาสตราจารย์
ใช่ไหม
ศาสตราจารย์
เฮ้ย สุดยอดมาก
ศาสตร์ศาสตร์แปลว่าเสือภาษาเมืองคำเมืองค่ะศาสตร์ภู
เฮ้ยเจเจสุดยอด
โอ้นี่ถ้าไม่
ศาสตร์
จริงเหรอ
ได้เจเจคนเมืองก็คงแบบ
ขาดเสือ
สุดยอดมาก
เฮ้ยเรามากับดวง
เก่งอ่ะเก่งมากอ่ะ
คือจะบอกเลยว่าแบบสำหรับเกมนี้คือไม่มี
เฮ้ยเก่งมากอ่ะ
topic เลยนะทุกคน <laughs> ตอนแรกเป็นสำนวนแล้วอยู่ดีมาอันนี้เออคือยังไงนะ
จริงไม่มีเลย
งงเหมือนกันนะ
มาต่ออู้ห้า
ยาก
โอเคห้า
พยางค์ยาก
อ่ะ
คะแนนแล้ว
อ่ะ
อ่าค่ะ
ยากอ่ะอันเนี้ย
เขียนคกขึ้นภูเขา
เห็นคนขึ้นภูเขา
ไอ
เย้
ยอดมาก
ทีมงานเขาไม่เห็นยากเลยค่ะเนี่ยบอกว่ายากไง
เราแบบ ขอยากค่ะขอยากกว่า
หุยแรงมาก ข้อเมื่อกี้ยาก
มาดูเลยสำหรับทีมต่อไปอาจจะยากหรือง่ายหรือเปล่า
นี้ค่ะ
เขาอาจจะแกล้งเราก็ได้ข้อนี้สาม
ง่ายๆค่ะ
โอเคได้หกคะแนนแล้ว
พยางค์ มาสามพยางค์ค่ะ เฟืองมาโลก
พวงมาลัยไม่ใช่
โพมาโลกฟามาโลก
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่
ฟามาโลกฟามาซีเอ้ยเออ
โอ้พี่รู้
เจ็ดหก
มันคืออะไรอะมันคือลูกอะไรมันคือลูกอะไรอะ
ห้า สี่
มะยม
ฮะ
สาม
มะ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 มาโลก
สอง หนึ่ง
ยมมาโลก
มาโลกมาโลก
หมดเวลาแล้ว
ยมมาโลก
หมดเวลาแล้วทันไหม
ยมมาโลก
ยมมาโลก
คะ
ยมมาโลก
เหรอ
พี่สตาฟ
ยมมาโลกเหรอโอ้ย
ยมมาโลก เฮ้ยหนู
พี่สตาฟบอกว่า
ไม่ได้
พูดตั้งแต่มันตู้สุดท้ายแล้วนะ
ไม่ได้
หนูพูดตั้งแต่มันตู้สุดท้ายแล้วนะ ยมมาโลกอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราแบบเราไม่ต้องแบบ
ไม่เป็นไร ตอนนี้คือน่าจะนำนำนำดิ่งแล้วล่ะคือ
เอ อ
จริง
แบบว่าไม่ไม่มีทางชนะแล้วล่ะ
จะนำทุกคนแล้ว
แต่ก็จริงนะ
น้ำดิ่ง
บ้า
หกคะแนนหกคะแนนแล้วนะตอน
เราจริง
โอ้
นี้
คิดว่ามันคือลูกอะไร
หกเลยเหรอตายแน่ นะ
ว้า
โอเคมาคำต่อไปเลยค่ะ คำต่อไปคำที่
เราต้องเจ็ดให้ได้
ถ่ายอุ๊ยนี่มีสี่พยางค์
กิ่งทองใบหยก
ถูก
โอ้
เอ้ย
โห เจเจ
ได้ไปทั้งหมดเจ็ดคะแนน ก็คือคำถามพวกเรามีแปดคำถามแล้วคือได้เจ็ดคะแนนก็คือพลาดแค่ข้อเดียวถือว่าสุดยอดมากๆจริงๆนะ
อะไร
สุดปัง
จร
ขอตบมือิให้หน่อยค่ะทุกคน
ง
เย
มือให้เลยค่ะ
คือ
้
ก็คือชิวๆนะฮะเจเจเอาไปหมดเลย
มา เราจะมาถามถึงความยากง่ายของเอ่มการใบ้คำเมื่อกี้นิดนึงสิตากับเจเจว่ายังไงบ้าง รู้สึกว่ายากง่ายยังไงไหม
ง่ายมากค่ะเพราะว่าเจเจตอบหมดเลย
เอ่อ ง่ายค่ะใช่ <laughs> คิดว่าอ่ะให้ให้ยากนิดนึงค่ะ
อ๋อ
ใช่บางข้อต้องคิดหน่อยโอ้งงนิดนึงอย่างข้อศาสตราจารย์ถ้าไม่รู้คือแบบไม่รู้เลย
นิดนึง
อื
จริง
ม
จริง
สุดยอดมาก
ศาสตร์แปลว่าเสือเหรอเจ
ใช่เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะศาสตร์ปูศาสตร์ ใช่
นี่ก็เพิ่งรู้
โอ้โอเค งั้นมาคู่ต่อไปกันเลยคู่พี่ฟองกับน้องแชมพ
เก่งมากเก่งมาก
โอ้โหู
เฮ้ยบอกเลยคู่นี้ก็มีความแบบไม่ธรรมดานะ
เรารอดค่ะพี่ฟอ
แน่นอน
เราต้องรอด
ทุกคนพร้อมไหม
พี่ฟออยู่
พร้อมครับ
โอเค งั้นขอคำถามเลยค่ะ โอ้สี่พยางค์นะอันนี้
วิ ตื่นเต้นนะ
ฮะฮะ
มันกะลามันไม่เดี๋ยวเป่าลาไม่มันคืออะไร
คืออะไรอ่ะ
เป่าคุย no
หก ห้า
บังบังกลาเทศ
สี่ สาม ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ปะ
เอ้ย
เฮ้ยอันนี้หนูก็ไม่รู้
เอ้ยได้ไปหนึ่งคะแนนแล้ว ได้ไปหนึ่งคะแนนแล้วนะคะ
บัง
ตอนแรกแบบพี่ก็อะ
ว้าวสุดยอดไปเลยค่ะ
เทศ
อะไรอินเดียอะไรอินเดียอยู่นั่นแหละ
ไม่หนูคิดว่าเล็ก
เออนี่เขาเป่า
นี่นึกถึง
ไอ
งู
แบบ
หุ่นมันทำไมหุ่นมันทำไม
โลโก้
เออเป็นไงเป็นไง นี่
โอ้ได้ไปแล้วหนึ่งคะแนน โอเค ต่อไปเลยจ้าข้อที่สอง
ห้าพยางค์
ห้าพยางค์
โอ้ห้าพยางค์เลยอะ
เขาต้อง ผมบัง
เส้นผมบังภูเขา
ไอ้
เย้
เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยแบบสุดยอดมาก
ทำไมเส้นผมบางภูเขาทุกคนรู้ไหมว่ามันคืออะไรอ่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
มันเป็นสำนวน
สำนวนแปลว่าอะไรอ่ะ
อืมเหมือนสิ่งเล็กๆบัง
อัญเชิญอัญเชิญไหมถูกไหม
บังแบบสิ่งใหญ่ๆสักอย่างวะ
อืม
เออถ้าพี่จำไม่ผิดซึ่งพี่พี่ได้เกรดซีภาษาไทยอย่าถามพี่เลยไปเถอะ
ว้าว ไอ้ ไม่ธรรมดานะครับ โอเคมาได้สองคะแนนแล้วนะตอนนี้คำต่อไป
อ่า
โอ้
อันนี้คืออะไรเนี่ย
พี่เกลือหนอน
มันคือข้าวเหรอ หรืออะไร
ข้าว ข้าวมันหนอน
โอ้ไม่รู้อ่ะ ข้าวเหรอ
เกลือเหรอเพชรเพชรหนอนหินหินหนอน
พลอย
หรือว่าเป็นชิเมโจไดชิเมโจได
เดี๋ยว
ฮะ
ไม่ข้อหนู
เกลือเป็นหนอน
เรือเป็น
ไม่เคยได้ยิน
คืออะไร
หนอน
เลยอ่ะ
อ่ะ
เป็นหนอน
คุณพี่คะนี่มันเกลืออะไรน่ะ บ้านหนู
เกลือ
เกลือ
เกลือเป็นสีขาว
เป็นหนอนคืออะไรอ่ะ
สีชมพู
หนูหนูตอนแรกหนูคิดว่าเป็น
เกลือเป็นหนอง
rose quartz แน่นอน ต้องเป็นตัวหิน
เออ ตอนแรกพี่ก็คิด
เหมือนอยู่เหมือนอยู่
อ๋อเกลือ
มันน่าจะเป็น
อ๋อเกลือ
หิมาลัย
สำนวนปะ
หิมาลัย
โอ้
ทำไม
แกล้งกันแรงค่ะยากจังเลย
ยากมาก
จริง
สี่พยางค์
โอเคมาคำต่อไปเลยมีสี่พยางค์ค่ะ
ง่าย ของง่ายๆ
อีหยัง
รถรถลง
รถ
รถหนังรถเขา
รถยนต์ รถ
สาม
รถ
สอง
รถรถลงรถหนังรถ
ไม่
เอ้ยอันนี้เรารู้
หนังรถเขา
อะไรคือยากมากอ่ะคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะยากอ่ะ
คอ
รถหนังรถเขา
ตาหลัง
เขา
ผ้า
คือ
คอ
ขาว
รถลงรถเขาเหรอ
เขา
โอ้โห
อ๋อคาหนังคาเขา
คุณพี่
ทับศัพท์นิดนึง
หนังก็มาเป็นโรงไม่มาเป็นแบบหนังอ่ะทุกคน มาเป็นทั้งโรงยกมาให้ทั้งโรง
รถหนังรถเขา
ลดลง
เกินไปแล้ว
เฮ้ยเสียไปสองข้อแล้วว่า
จริง ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร หนูเชื่อว่าพี่ทำได้ หนูเชื่อมั่นในตัวพี่
โอเคโอเค
มาค่ะ
ทุกคนหนู
ค่ะ
ข้อต่อ
ค้าง
ค่ะพี่ขอ
ไป
คอนังคอเขา
เจเจค้าง
สี่พยางค์นะคะคำนี้บอกเลยว่า ยากง่ายยังไงรอดูเอาค่ะ รูปภาพ
กระต่ายตื่นตุ้ม
กระต่ายตื่นตูมตอนนี้ตอบ
เอ้ยอันนี้น่ารัก
สามคะแนนแล้วนะคะตอนนี้
แบบไม่ เย้
เย้ในที่สุด
สุดยอดมาก
อย่างน้อยก็รู้ตั้งหนึ่งข้อ
เก่งมากชูแพมของพี่ฟอ
สุดยอดมากเลย
ฮัลโหล
มาคำนี้คุยคำนี้มีแค่สองพยางค์เท่านั้นบอกเลย
ยอด ฮะ
ฮะ
กา
อะไรอ่ะ
ฮะ
ต้มหนึ่งต้มต้าต้า
คุย
ต้มหนึ่ง
หนึ่ง
อะไรอ่ะมันแปลว่าอะไรอ่ะ
กาหนึ่งคืออะไรหรอ
กา
หมดเวลาแล้ว
กาต้าหนึ่ง
เหลือง กาเหลือง
ขอเฉลยนะคะ
เจเจ
อ่ะ
คืออะไรอ่ะทุกคน
ไหน
กาตาร์
ฮะ จาการ์ตา
เออ
ฮะ
เหรอ
ทุกคนคือเหมือนเหมือนพี่สตาฟแกงเรานะ
อ๋อต้าเหนิงไงกาต้า
คืออะไร
กาตาคืออะไรอ่ะจากาตาเหรอหรือกาตาคืออะไรอ่ะ
ประเทศกาตาร์
กาต้าคืออะไร
อืม
อ๋อ
คือแบบ topic เรานี่คือแบบ
เชี่ยวชาญมาแล้วนะน้องเหมย
around the world มากเลยนะ คือ
เออจริง
ไม่รู้เลยนะ
คือทีมเมื่อกี้ของขอยากๆหน่อยทีมนี้ของง่ายๆนะคะ
ตอนนี้ขอสรุปคะแนนนิดนึงว่าทีมของพี่ฟองกับแชมพูมีสามคะแนนอยู่นะคะ ตอนนี้ มาคำต่อไปกันเลยโอ้
หอย สับปะรด
อุ้ยพี่สุดยอดมาก พี่รู้ป่ะหนูตอบอะไรรู้ป่ะ
มาแล้ว
อะไร
หนูตอบสับปะหลัง
เป็นเนื้อเนื้อปลาเนื้อปลารสอ่ะ
อะไรอ่ะ ถูกข้อนี้ได้ไปหนึ่งอีกหนึ่งคะแนนนะจ๊ะเป็นสี่
ดีไม่สับปะคา
กลับมาแล้ว
คะแนน
ค่ะ
โอเค ยินดีต้อนรับ welcome มาคำต่อไปกันเลยนะจ๊ะ
เจเจมาไม่ทันคำว่ากาตาร์มึงเนี่ย
เออไม่งั้นเจอาจจะมีอาจจะรู้
ใช่หนูเพิ่งกลับมาเมื่อกี้
เจหลุดเหรอ
เออ เมื่อกี้เพิ่งกลับมาใช่
เจหลุดตอนไหน
มาแล้ว
ฮะ
คืออะไรอ่ะ
เที่ยงน้ำสงกรานต์
สี่
ลาน
สาม
ลานเที่ยง
ตรง
สองหนึ่ง
ลานฉีดเที่ยงอะไรสนาม
โอ้
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ยาก
ไกลปืนเที่ยง
แข่งแข่งฉีดน้ำ
ใช่ไหม
แข่งฉีดนาฬิกา
ไกลปืนเที่ยงใช่ไหมคะ
อะไรอ่ะ ทุกคนมีใครลองเดา
เฮ้ยดูได้
ไกลปืนเที่ยง
แชมพูถูกแชมพูถูก
เที่ยง เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ มันแปลว่าอะไรอ่ะ ไกลปืนเที่ยงแชมพู
ค่ะแต่ว่าหนูหนูคุ้นๆเพราะมันไกลๆแล้วก็เป็นปืนตุ่ม
อ๋อ
โอ้พี่ก็ลานวิ่งอยู่
แล้วก็เที่ยง
ว่าเป็น
นั่นแหละ
โอ้โห
สนามสนามวิ่งแข่งแน่นอน ต้องแข่งอะไรสักอย่าง
หนูจะไปลู่แล้วค่ะเมื่อกี้
คิดลูกเหมือน
ใช่ตอนแรกแบบ
ลู่ลู่
เมื่อกี้
ลู่ลู่อะไรอะ
ฉีดกะนาฬิกา ลู่ฉีดเวลา ลู่ฉีดอะ
เย้ตอบได้ตั้งสองข้อ
โอ้ยแชมพูสุดยอดมาก โอเคมาข้อต่อไปกันเลยนะคะ
เอ๊ะ
มา
หมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวนะ หมดแล้วเหรอ
แล้วเหรอ
ก็คือทีมนี้ทำคะแนนไปได้ทั้งหมดสี่คะแนนถ้วน
อุ้ยเศร้านะถ้าหมดแล้วอ่ะ
ขออีกสักข้อ
เปล่าเก่งแล้วสุดยอด
สุดยอดมากถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว เพราะว่าไม่อยากจะพูดว่าเยอะ เพราะเดี๋ยวทีมเรามันจะแบบ อ่า ดูออกนะดูออกนะ
ฉันไม่เชื่อมั่นในตัวเหมยเหรอ
มีคำไหนยากบ้างมีคำไหนยากบ้าง
เออคำไหนยากบ้างที่พี่ฟอกับ
โอ้
เอิมแชมพูรู้สึกว่าอู้
คำค่ะ
ยาก
บอกเลยยากทุกคำ
เหมือนว่ามันต้องยากขึ้นเรื่อยๆแน่เลยอะ
ใช่
โอ้เป็นไปได้นะเนี่ย
เฮ้ยเราโชคดีที่ได้เป็นกลุ่มแรกไง
อ่ะ
อันนี้คือแบบ คำถามคือ around the world มาก คือเราไม่สามารถรู้เลยว่าเป็นสำนวนหรือเป็นคำเฉยๆ หรือเป็นอะไร
จริงจริงมาก
อัพโล
แต่ก็ถือว่าทำไปได้สี่คะแนนก็ถือว่าสุดยอดมากๆครับตบมือทุกคน
เย้
แท็กมือแชมพู
อย่า โอเค มา
ถึงคู่ต่อไปแล้วค่ะ
ถึงตาพวกเรานะจ๊ะเหมยลี่
ตาเธอแล้วจ้า
ถึงพี่เจิ้นกับพิมเหมยแล้ว
ฝากเอ็มซีด้วยนะคะ
เออเอาเลยเริ่มเลยอยากรู้แล้วเอาเลยเริ่มเลย
มาเลยมา
สัมพยางค์
ว้าว
สามพยางค์
สามพยางค์
อุ้ย
ตอบค่ะภัตตาหาร
ภัตตาหาร
อุ้ย
โอ้เร็วมาก
ตอบเร็วมาก
ว้าว
ทำไมมันง่ายอ่ะคุณพี่ทำไมมันง่ายอ่ะ
ไปต่อ
Easy easy
อุ้ยอะไรอ่ะกลุ่มเราโดนแกงแล้วชูแพม เศร้าสร้อย
สามพยางค์อีกแล้ว
น้ำตาเทียน
น้ำตาเทียน
ทำไมเขาง่ายอ่ะ
โอ้ยทำไมมันง่ายจังอ่ะ
จริงคำสุดท้ายอาจจะยากก็ได้
โอ้ยแล้วดูของไม่พอดิ
เออไม่ได้มันอาจจะค่อยๆยากขึ้นเหมือนเขาแบบมาหลอกก่อนนิดนึง
โอ้ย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  สองคะแนนแล้วนะสองคะแนนแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวหลัง
เออ ไปข้อต่อไปกันเลยดีกว่า สามพยางค์
ๆอืม คลื่นอะไรไมโคร ไมโครคืออะไร
หนุ่ยไมโครหรือเปล่า ใช่หรอ
ทะเล คลื่นทะเลคลื่นทะเล
อะไรอ่ะ
ใช่ปะ คลื่นทะเลคลื่นน้ำทะเลน้ำทะเลคลื่นน้ำทะเลคลื่นน้ำทะเล
อะไรอ่ะไมโครโฟน <laughs> อะไรอ่ะ
คืออะไรเฉลยหน่อยยากมากอันนี้นึกออกแต่พี่หนุ่ยไมโคร
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟ
โอ้โห
ไมโครเวฟ
เอ๊ะตรงไหน
โทษนะหนูไมโครโฟนอย่างเดียวเลยจ้ะไมโครโฟนแน่นอน
อ๋อ
ติดไมค์ติดไมค์
อย่าลืมติดไมค์ด้วยนะคะ โอ้ยากเลยเนี่ยโอเคโอเคเรายังพอมีลุ้น
เนี่ยค่ะ จริงเริ่มยากแล้วนะ สามพยางค์อีกแล้ว
เอาเลย
อืมสามพยางค์อีกแล้ว
มา กลุ่มสาม
อุ้ย
ไม้หน้าสาม
ไม้ไม้หน้าสามเอ้
เฮ้ย
ยเหมยเก่งมาก
พี่ลี่
เฮ้ยเก่งมาก
พี่ลี่สุดยอด
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
เลิศ
สามคะแนน
เก่งสามคะแนนแล้วว่าเอ้ยต่อให้บ้างดิ
ไม่ได้หรอกนะ
เอ้ย
สามคะแนนแล้ว
อะไร
สามพยางค์อีกแล้ว
ใจหนูก็อยากตอบนะพี่แต่เหมยไม่ยอม แม่คะนิ้ง
แม่คนนี้ พี่นึกถึงแม่กำลังแบบผัดผัดใจ
คะแนนแล้ว
ยังเธอยังไม่ชนะเธอเท่ากันอยู่
โอเคพี่ได
โอ้ย
เอ้อ
นี่แอบหวาดเสียวแล้ว
อ่านข้อให้หน่อยค่ะ
จริงเราแอบบาดเสียวแล้ว
พี่ พี่จะไม่ยอมพี่จะไม่ยอม
เอาสองพยางค์
ถูกฟัน
ถูกปาก
ถูกปากถูกปาก
เฮ้ย จะแกล้งกันเหรอ
ปากแป๊บ
เอีย
เฮ้ยทำไมยากอ่ะเอ้ยทำไมยากพูดสิ
ทำไมมัน easy ขนาดนี้
จริง
ถูกฟัน
โอ้ถูกฟันมาเลยเมื่อกี้
อันชอบ
สองพยางค์อันนี้
สองพยางค์อีกแล้วโอ้ยทำไมแต่พยางค์น้อย
ยัง จริงอะไรอ่ะ
เครื่องราง
อุ้ย
เครื่องรางปะ
มันมันเป็นท่อปะ
ใช่ป้ะเหมือนจะใช่
ท่อราง
เครื่องรางดิ
เครื่องรางหรือเปล่า
โห
อ่า
ๆนี่ได้หก
โอ้
อ๋อ
คะแนนแล้วใช่ไหม
เอาแล้วเท่ากันแล้วนี่ป้ะหกคะแนนแล้วป้ะ
ใช่ไม่หนูหนูเจ็ดหรือเปล่า
ไม่เจ็ดฝั่งมันเจ็ด
อ๋อเจ็ดเจ็ดเจ็ดเออเก่ง
เราเจ็ดเราเจ็ด
อุ้ย
มากเก่งมาก
ไปโดนทำโทษแล้วล่ะ
นี่ไม่ได้บนแล้วเฮ้ยลี่
แนนเราก็แพ้อยู่ดี
เออจริงเชอแพม น่าเศร้า
ค่ะ
อ้าวเอาละ
โอ้ยพยางค์
พยางค์น้อยอีก
คะแนน
ต่อมา
แล้ว
เออ
ลิ้นไก่
ลิ้นไก่
ลิ้นไก่ ลิ้นไก่ไม่ถูกเหรอ
ถูกเลย
เย
ฮะมันว่าอย่างนี้เลยเหรอ
เอ้ย
โอ้
้
อ่ากลุ่มเนี้ย
เจ็ดคะแนนแล้ว
โอ้
โอ
โอ้
หมดแล้
้
my
ว
เก่งมาก
god
หมดเจ็ดคะแนน
ตัว easy
เก่งมากเก่งมาก
เฮ้ย ก็คืองั้นเราจะมาสรุปคะแนนกันนิดนึง ก็คือกลุ่มแรกนะคะ กลุ่มสีตากับเจเจได้ไปทั้งหมดเจ็ดคะแนน ส่วนกลุ่มฮอจูนได้ไปทั้งหมดสี่คะแนน แล้วก็กลุ่มหนูกับเหมยลี่ได้ไปทั้งหมดเจ็ดคะแนนค่ะ
โอ้ยเศร้าว่า
โหบอกเลยว่าเกมนี้ยากมากทุกคนใช่ไหม
ของพี่อะยาก
กลุ่มพี่ปอยากมาก
อยากจะถามความรู้สึกนิดนึงว่า
ของพี่อะยาก
โอ้โห แต่ละคนรู้สึกว่าคำไหนยากที่สุด
ยากทุกคำค่ะคุณหนูยากทุกคำ
กาตา
กาตาใช่
หรอ
อุ้ยไม่ทันเห็นเลยอ่ะกาตา
กาตา
โอ้แต่หนูก็รู้พี่ก็รู้สึกว่ากา
เออ
พี่ตากับพี่ต้าเหนิง
ตายากเนาะมันแบบ มันมันมายังไงอะไรอย่างเงี้ยมันมันคือประเทศเหรอสรุปมันคือประเทศหรืออะไร
เออตอบกาเหนิงกาอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็เขียนว่ากาแฟนเจเจตอนแรก
<laughs> กาเจอย่างงี้เหรอ
ไม่รู้จะตอบอะไรอ่ะเออ
โอ้
มันยากมากแบบของพี่มันดูยากแบบแบบ ของสุขอนนะ
จริงของพี่ปอดูยากมาก
เศร้าเลยอ่ะเออ
นะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค ประมาณนี้เนาะ
โอเค
อันก็เข้าสู่ช่วงขายตรงเลยจ้า
อ่ะเย้
ค่ะเย้
ตอนนี้ผู้แพ้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องสินค้า ซี จี เอ็ม นะคะ ตอนนี้พวกเราก็มีสินค้ามากมายให้ทุกคนได้เลือกกันเลยนะคะ
อ่า
ก็ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง ก็สามารถไปดูได้ที่แอปพลิเคชัน Shopee ซี จี เอ็ม Official Shop ได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะที่แนะนำเลยตอนนี้ก็มีแมสหน้ากากอนามัยนะคะ มีหน้ากากอนามัยที่พวกเรา ซี จี เอ็ม ทั้งหมดออกแบบเองหมดเลยค่ะ ก็ใครติดใจลายไหนก็กดซื้อได้เลยนะคะ
อืม ว้าว
แถมยังมี <laughs> เหนื่อยเลย แถม
ขายเยอะนิด
แร
แถมยัง
นึงขายเยอะนิดนึง
ปขายของ
มี
แรปขาย
อ่ะค่ะ แถมยังมีบัตร Two Shot เหลือด้วยนะคะ ก็ใครอยากที่จะถ่ายรูปกับใครอ่ะ ต้องรีบไปกดแล้วนะ ถ้าหมดนี่อดเลยนะ บอกเลย
โอ้เสียดายแย่
ใช่
แล้ว
เลย
ต้องรีบแล้วเนี่ยจบไลฟ์ปุ๊บไป
ต้องรีบไปกดแล้วค่ะ
Shopee เลยใช่
กดทุกคนเลยค่ะ
ใช่แล้วแต่ละคนนี่คือชุดแบบสุดปังกันมาก ไม่มีใครยอมใคร
จ้า
ไม่ควรพลาด
ได้แล้ว
ใช่แล้วก็
มีอะไรต่อคะพี่สิตา
ขอฝากช่องทางการติดตามพวกเรา CGM48 ด้วยนะคะ แล้วก็มีแล้วก็จะมี Facebook Twitter Instagram แล้วก็มี TikTok ใช่ไหมคะ แล้วก็มีอะไรอีกนะแอปพลิเคชัน
ใช่
I am ที่พวกเราจะไปไลฟ์กันทุกๆเดือนนะคะ คือช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยได้เจอใช่ไหมก็แนะนำมากๆเลยนะคะ จะได้เจอแบบว่าเห็นหน้าค่าตากันบ่อยๆ เนาะใช่
แล้ว
ไปแล้วแล้วก็อย่าลืมไปฟังเพลงของพวกเราที่แอป Streaming ด้วยนะคะ สามารถฟังได้ที่ Apple Music Joox Spotify YouTube Music แล้วก็ Tidal นะคะ
ว้า
เอ๊ะแล้ว
ใช่แล้ว
ว
ช่วงนี้นะคะก็อยู่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ก็ใครไม่จำเป็นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนอยู่ที่บ้านละกันนะคะ แบบว่ามันจะได้เอ่อควบคุมโรคนี้ได้ด้วย แล้วก็ถ้าจำเป็นต้องออกไปไหนนะคะ ก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยนะคะ พกเจลล้างมือด้วย ดูแลสุขภาพกันด้วยจะได้กลับมาเจอกันเร็วๆนะคะ
ใช่แล้ว แล้วก็มีอันนี้อีกนิดนึงก็คือเราเพิ่งมี teaser ออกไปใช่ไหมคะเพลงวาโลตะพีโพเนาะ
โอ
ใช่แล้วทุกคนดูกันหรือยังเอ่ยอยากให้ติดตามดูกันมากๆเลย
้ใช่แล้ว บอกเลยว่าเพลงเนี้ยสนุกสนานมาก รู้แค่ท่าเต้นก็รู้แล้ว
ถูกต้อง
ใช่แล้วค่ะ เนาะอยากให้ทุก
มัน
พวกเราได้มีการ
คนติดตามด้วย
แน่นอน
ฝึกซ้อม
จ้า
ใช่ โอเค
ใช
งั้นเราก็จะมาพูดถึงบทลงโทษกันนิดนึงละกันสำหรับพี่ฟอกับชูแพร
่ โอ้ ยเมื่อกี้จะปิดไลฟ์แล้วนะ
ลืมไปแล้วนะเนี่ยลืมไปแล้ว
เมื่อกี้พี่จะปิดไลฟ์แล้ว
แป๊บนึงนะพี่ขออนุญาตนิดนึงก็คือว่าบทลงโทษของพี่ฟอกับแชมพูเนี่ยทุกคนสามารถไปติดตามกันได้ในแอปพลิเคชัน TikTok ของพวกเราได้เลย สามารถไปดูกันได้ว่าจะโดนทำโทษอะไร
อุ้ย
แต่ว่าเราจะขอไม่บอก แต่ว่าสามารถไปดูได้ใน TikTok นะคะ โอเค
วันนี้
อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ
นี่เพิ่งลง TikTok ไป ได้ค่ะโอเค
อ่ามาพี่ฟอ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็เอ่อขอจบไลฟ์เอ่อ from home ของพวกเรา CGM48 ไปก่อนนะคะ ก็ติดตามกันได้ใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย